สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมการร่ายคาถาของ Doctor Strange กันนะครับต้องบอกเลยว่าพอกลับไปดูอีกครั้งมีคาถาเจ๋งๆด้วยกันถึง17คาถาเลยทีเดียวครับไปดูกันครับว่าจะมีคาถาอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับคาถาแรกเลยครับ Eldritch Whip คาถานี้ครับเป็นการเสกขึ้นมาเพื่อสร้างอาวุธเวทต้องบอกเลยว่าเป็นคาถาที่ยืดหยุ่นมากๆครับลักษณะการใช้งานนั้นเป็นเหมือนแส้ใช้โจมตีในระยะใกล้กลางไกลเลือกใช้เลยครับเป็นหนึ่งในคาถาที่ Doctor Strange มักจะร่ายใช้งานอยู่มากพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นตอนจัดการกับกลุ่มซีลอดหรือล่าสุดคาถาแส้นี้ก็ถูกเสกขึ้นมาเพื่อโจมตีเด็กดื้ออย่างสไปเดอร์แมนที่ยื้อแย่งของขลังกันอยู่นี้นั่นเองผมว่าคาถานี้สำนักคามาทัสเรียกใช้งานกันบ่อยเลยนะครับขนาดจอมเวทสูงสุดอย่างท่านวองล่าสุดก็เสกคาถานี้เข้าไปคุกวงในกับเจ้าอสูรตาเดียวอยู่นั่นเองครับ นอกจาก Eldritch Whip แล้วก็ยังมีคาถาที่คาดว่าจะใช้การร่ายคล้ายกันก็คือ Eldritch Sword ที่ Doctor Strange เสกมันออกมาตอนเข้าไปฟาดไปฟันกับธานอสนั่นเองครับคาถาที่ 2 ครับ Ruby Ring of Shield Spell อีกหนึ่งคาถาครับที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆมากๆน่าจะเป็นลำดับต้นๆของเหล่าจอมเวทสำนักนี้เลยทีเดียวครับและ Doctor Strange เองก็ได้ใช้งานคาถานี้เป็นอย่างดีคาถานี้ครับคือคาถาที่สร้างโล่ขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีนั่นเองจะเรียกว่ามันคือโล่เวทมนต์ก็ว่าได้ครับเป็นคาถาที่ง่ายๆที่จอมเวททุกคนเรียกมาใช้งานได้อย่างทันท่วงทีแต่จอมเวทมือใหม่ก็ต้องฝึกบ่อยๆหน่อยนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ นอกจากนั้นครับคาถานี้ก็ยังมีการ adapt ใช้งานขยายขอบเขตการใช้งานได้ออกไปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นตอนยาน Q-Ship Landing คาถานี้ก็ใช้ครอบทั้งยานเอาไว้ได้หรือจะทำเป็นแพลตฟอร์มเหมือนในตอนที่ Star-Lord เหยียบมันเข้าไปจัดการกับธานอสและหรือทำเป็นดอกเห็ดยักษ์เพื่อป้องกันการโจมตีจากมุมสูงอย่างในตอนที่ธานอสสั่งยิงระเบิดปูพรมนั่นเองครับคาถาที่ 3 ครับ Sling Ring Portal Creation หรือคาถาเปิดประตูมิติบอกได้เลยครับว่าเป็นคาถาที่โคตรจะสะดวกสบายในการที่เราจะเคลื่อนย้ายหรือจะไปที่ไหนก็ได้นั่นเองครับและคาถานี้ก็ยังสามารถใช้ในการต่อสู้ใช้ combo กับจอมเวทอีกคนก็ยังได้อย่างในตอนที่อิโมนีมอบุกมายังโลกเพื่อชิงมณีและได้เปิดฉากโจมตีใส่ Doctor Strange พ่อหมอของเราก็เลยร่ายคาถานี้เปิดประตูมิติ combo กับวองสะท้อนการโจมตีกลับไปนั่นเองคาถานี้ครับจะต้องร่ายควบคู่กับของขลังที่เรียกว่าแหวนสลิงถ้าไม่มีแหวนอันนี้การร่ายคาถาก็จะไม่สำเร็จผลและนอกจากนั้นครับในสถานที่ที่เข้าถึงได้ยากอาจมีอำนาจบางสิ่งบางอย่างกำกับเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถเปิด portal ธรรมดาแบบทั่วไปได้ Doctor Strange ก็ได้ปรับแต่งคาถานี้นิดหน่อย เพื่อส่งตอและโลกิไปนั่นเอง อีกหนึ่งคาถาสามัญประจำจอมเวทสำนักนี้เลยครับ ที่ทุกคนจะต้องร่ายมันให้ได้ ใช้มันให้เป็นนั่นเองครับ คาถาที่ 4 Astral Projection หรือการถอดจิต คาถานี้เรียกว่าเป็นคาถาที่ Doctor Strange เจอครั้งแรกกับตัวเองเลยครับ มันคือการถอดกายละเอียดออกจากกายหยาบ หรือถอดวิญญาณออกจากร่างนั่นเองครับ เขาดูตกใจมากๆในตอนที่เขายังไม่เข้าใจศาสตร์แห่งเวท แต่เมื่อถึงเวลาที่ตัวเองเริ่มร่ายคาถานี้เป็น Doctor Strange ก็ได้ใช้คาถานี้คุ้มมากๆครับ เขาถอดจิตเพื่อศึกษาตำรับตำราอย่างจริงจัง ซึ่งมันเป็นผลดีให้กับตัวเขามากๆ นอกจากนั้นในตอนที่ตัวเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาก็ได้ใช้คาถานี้อีกครั้ง ถอดวิญญาณออกมา พูดคุยกับคุณหมอคริสตินพาเมอร์ เพื่อให้คำแนะนำในการผ่าตัดตัวเองนั่นเอง นอกจากนั้นกายจิตนี้ครับก็ยังต่อสู้ได้อีกด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นคาถาที่น่าจะเป็นที่แพร่หลายพอสมควร เพราะในตำราดาร์คโฮเองก็มีคาถานี้จดบันทึกเอาไว้ และมีคนใช้งานมาแล้วด้วยนั่นเอง หวังว่าในภาคที่ 2 ของพ่อหมอครับ เราอาจจะได้เห็นการร่ายคาถานี้อีกครั้ง เอาที่แบบว่าถอดจิตทะลุ multiverse ไปเลยนะครับ คาถาที่ 5 ครับ Time Manipulation หรือคาถาแทรกแซงเวลานั่นเอง คาถานี้ครับเป็นคาถาที่ซับซ้อนต้องใช้ความเข้าใจหลายบทพอสมควร มันถูกบันทึกเอาไว้อยู่ในคัมภีร์คาคิออสโต เป็นคาถาที่ใช้ในการย้อนเวลาและเร่งเวลาไปมาครับ ซึ่งถ้าจะใช้คาถานี้ครับจะต้องร่ายพร้อมกับของขลัง ซึ่งของขลังอันนั้นก็คือดวงตาแห่งอากาโมโตที่ผนึกมณี Time Stone เอาไว้อยู่ในนั้นนั่นเอง Doctor Strange ใช้งานคาถานี้ย้อนเวลาไปมาช่วยโลกเอาไว้ ช่วยได้แม้แต่กระทั่งจอมเวทสูงสุดคนปัจจุบันที่น่าจะตายไปแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นครับคาถานี้ก็อาจจะไม่ต้องมีการร่ายมันเลยก็เป็นไปได้ เพราะผู้ที่สามารถรับพลังจากมณีโดยตรงผ่านตัวไปได้ ก็สามารถใช้ Time Stone ดึงเวลาย้อนไปมาได้นั่นเองครับ ซึ่งคนที่ทำแบบนั้นได้ ตอนนี้เห็นเพียงแค่ธานอสเพียงคนเดียว ที่ปัจจุบันก็กลายเป็นฝุ่นไปแล้วนั่นเองครับ คาถาที่ 6 ครับ Time Loop Creation หรือวังวนเวลา วังวนเวลาครับเป็นอีกหนึ่งคาถาที่อยู่ในหน้าสารบัญเดียวกันกับคาถาแทรกแซงเวลาของคัมภีร์คาคิออสโตร Doctor Strange ได้ใช้คาถานี้ร่ายมันออกมาในตอนที่ไปต่อรองกับดอมามูนั่นเองครับ เพื่อให้เจ้าแห่งมิติมืดออกจากการลุกรานโลกนี้ไปซะ คาถานี้จะเป็นคาถาที่ไม่ว่าจะดอมามูจะฆ่าจะแกล้ง Doctor Strange ไปเท่าไหร่พ่อหมอของเราครับก็จะวนกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม ในขณะที่เวลายังคงเดินไปข้างหน้า แต่สองคนนี้จะติดอยู่ในเหตุการณ์นี้ซ้ำๆวนไป เรื่อยๆจะเรียกได้ว่าสองคนนี้ถูกจองจำอยู่ในเหตุการณ์นี้เหมือนติดคุกไปเลยนั่นเองก็ว่าได้ครับมันเป็นคาถาที่ดูไม่ได้ร้ายกาจอะไรมากแต่ถ้าหัวใสใช้งานเป็นอย่าง Doctor Strange ก็จัดได้ว่าเป็นคาถาที่อันตรายมากๆเลยนั่นเองครับคาถาที่ 7 ครับ Transmutation ขอเรียกมันว่าเป็นคาถาเติมเบียร์แล้วกันนะครับบอกได้เลยว่าคาถานี้น่าจะถูกอกถูกใจท่านชายหลายคนโดยเฉพาะ Avengers ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างธอร์ Doctor Strange ครับได้ใช้คาถานี้ในตอนที่ธอร์มาพบครั้งแรกเทพเจ้าสายฟ้าได้ถามพ่อหมอว่าอยู่ที่นี่มีแค่ชาเหรอ Doctor Strange ที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยจัดให้เปลี่ยนจากถ้วยชาเล็กๆเป็นแก้วเบียร์ถังใหญ่ที่เติมยังไงก็ไม่มีหมด refill ได้ขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองครับคาถาที่ 8 Teleport Location อีกหนึ่งคาถาที่น่าจะอยู่ในเซตเดียวกันกับวิชาเติมเบียร์คือคาถาเคลื่อนย้ายชั่วพริบตานี้เองครับอารมณ์ประมาณว่าแค่กระพริบตาหนึ่งครั้งก็ย้ายไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งเป็นเหมือนมายากลอะไรอย่างนั้นเลยครับในตอนที่ต่อครับมายังอาสมแห่งนี้ Doctor Strange ก็ได้ใช้คาถานี้โชว์ความเป็นเจ้าแห่งอาสมต่อที่กำลังจะเคาะประตูกลายเป็นเคาะวืดไปเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นก็เจอคาถานี้เล่นงานอีกหลายดอกทำเอาเทพเจ้าสายฟ้าของเราหัวหมุนถึงกับอาการ jet lag กับคาถานี้เลยทีเดียวคาถาที่ 9 ครับ Mirror Dimension หรือมิติกระจกอีกหนึ่งคาถาที่ Doctor Strange มักจะร่ายมันขึ้นมาแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆครับมิติกระจกครับเป็นมิติคู่ขนานกับโลกความเป็นจริงที่ดำรงอยู่ได้ด้วยหลักการ Archimedean Spiral หรือเกลียว Archimedean ในรูปทรงเลขาคณิตต่างๆนั่นเองเป็นคาถาที่ Doctor Strange ได้รับมาจากผู้เป็นอาจารย์ของเขาโดยตรงครับการร่ายคาถาเข้าสู่มิติแห่งนี้เป็นเรื่องง่ายดายเลยทีเดียวแต่การจะออกมานั้นหากใครไม่มีของขลังอย่างแหวนสลิงและเปิด portal ไม่เป็นหมดสิทธิ์ที่จะออกมาจากมิติแห่งนี้ครับ Doctor Strange ใช้มิติกระจกได้อย่างช่ำชองมากครับไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีอย่างรุนแรงของไคซิเลียสและครั้งหนึ่งพ่อหมอก็เคยพยายามจะจองจำธานอสไว้ในมิติแห่งนี้แต่ก็ไม่น่าแปลกครับที่ทางเข้าของมิติกระจกจะถูกทำลายลงได้ด้วยพลังมณี Infinity Stone และท้ายที่สุดครับความพยายามจะโยนใครเข้าไปในมิติแห่งนี้ก็สำเร็จพ่อหมอได้ทำการพาสไปเดอร์แมนเข้ามิติแห่งนี้มาได้เขาร่ายคาถาในจังหวะที่สไปเดอร์แมนกำลังเพลี่ยงพล้ำแต่สุดท้ายกลายเป็นว่า Doctor Strange ถูกจองจำเอาไว้ในมิติแห่งนี้แทนนั่นเองคาถาที่ 10 ครับ Wind of Watoomb หรือคาถาลมนั่นเองหากใครได้ดู 10 อันดับของขลังใน MCU ก็จะรู้ว่ามีของขลังชิ้นหนึ่งครับที่กักเก็บพลังแห่งวาทูมเอาไว้แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นการใช้งานของของขลังชิ้นนั้นเลยซึ่ง Doctor Strange ครับก็ได้ร่ายคาถานี้ออกมาใช้งานให้เราได้เห็นแล้วมันคือคาถาปัดป้องฝุ่น PM 2.5 ในตอนที่ลูกๆของธานอสบุกมาชิงมณีนั่นเอง ลักษณะของคาถานี้ครับเป็นเหมือนการป้องกันโดยการใช้พลังงานลมนั่นเองครับและอีกหนึ่งครั้งครับที่ Doctor Strange ได้ร่ายคาถานี้สร้างพายุทอร์นาโดขึ้นมาพัดพากระแสน้ำวนขึ้นไปไม่ให้ท่วมทะลักเข้ามาในสมรภูมิสุดท้ายของศึก Endgame นั่นเองครับคาถาที่ 11 ครับ Warding Spell อีกหนึ่งคาถาที่ร่ายขึ้นมาป้องกันครับเป็นคาถาที่ร่ายเอาไว้เพื่อป้องกัน Time Stone นั่นเอง Doctor Strange ได้ร่ายคาถานี้ใส่ Eye of Agamotto ไว้อีกทีเพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตามพยายามที่จะเปิดดวงตาแห่งจอมเวทคนแรกและถ้าขืนมีใครไปแตะมันเข้าเวทมนต์แห่งเอลดริกก็จะเปล่งประกายออกมาครับและมันอาจจะทำอันตรายดาดมือได้แบบนี้นั่นเองครับ
อาคมง่ายๆแต่ยากจะถอนได้
คาถาที่ 12 ครับ Crimson Band of Cyttorak Building Spell Crimson Band Spell ครับเราน่าจะได้เห็นมาแล้วในการใช้งานในรูปแบบที่อยู่ในของขลัง อยู่ในรูปแบบของขลังนี่คือเท่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับทว่าพอมาอยู่ในรูปแบบของการร่ายคาถากลับดูไม่ค่อยแตกต่างกับ Eldritch Web สักเท่าไหร่แน่นอนครับว่ามันคือคาถาแห่งการพันธนาการศัตรูเอาไว้ Doctor Strange ได้ใช้คาถานี้หยุดธานอสไม่ให้กับมือได้มันพันธนาการมือธานอสล็อกแน่นหนาเลยทีเดียวครับขนาดจอมมหาไททันผู้มีพละกำลังมหาศาลแถมมีมณีอยู่ในนั้นด้วยก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนมือได้หากถูกคาถานี้ล็อกเอาไว้แล้วและคาถานี้ครับเราก็น่าจะได้เห็นอีกหนึ่งครั้งในซีรีส์ What If นั่นเองเป็นตอนที่2 Strange สู้กัน Crimson Band Spell ถูกร่ายออกมาพันธนาการ Strange Supreme เอาไว้ทั้งตัวเลยนั่นเองครับคาถาที่ 13 Bolt of Voltax เป็นคาถาที่ Doctor Strange ใช้เปิดวงไฟกับธานอสครับเขาได้ร่ายคาถานี้ลงกับพื้นสร้างกระแสพลังอันร้อนแรงชิ่งไปตามก้อนหินพุ่งตรงไปหาธานอสนั่นเองทว่าธานอสก็หลบได้อย่างง่ายดายเลยกลายเป็นที่น่าเสียดายครับที่เราไม่ได้เห็นพลังนี้โจมตีโดนศัตรูจังๆอยากรู้จริงๆว่าถ้าหากโดนคาถานี้เข้าไปจะเป็นยังไงบ้างคาถาที่ 14 ครับ Image of Icon เป็นคาถาแยกเงาพันร่างครับที่ Doctor Strange ร่ายมันออกมาสู้กับธานอสพ่อหมอของเราแยกเงาออกมาเยอะแยะเลยครับที่สำคัญร่างแยกเหล่านี้ก็ยังสามารถใช้พลังเวทได้ทุกร่างกันเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเมื่อถูกโจมตีร่างแยกเหล่านี้ก็จะหายไปทันทีด้วยนั่นเองคาถาที่ 15 ครับ Icy Tendril of Itharon อีกหนึ่งคาถาที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆเป็นคาถาโจมตีแบบหลายเป้าหมายครับลักษณะการทำงานของคาถานี้จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วฟาดลงมาลงกับพื้นอย่างรุนแรง Doctor Strange ได้ไล่คาถานี้ขึ้นมาในศึกสุดท้าย Endgame นั่นเองครับคาถาที่ 16 Guardian of Vishanti คาถาผู้พิทักษ์แห่งวิชันตินั่นเองคาถานี้ครับในจักรวาลหลักนั้นเรายังไม่ได้เห็น Doctor Strange ร่ายมันออกมาใช้งานแต่อย่างใดครับแต่คงไม่นานนี้ผมว่าคงได้เห็นแน่ๆแน่นอนครับว่ามันคือคาถาโคตร OP ในซีรีส์ What If แม้ว่าจะไม่ใช่คาถาโจมตี แต่มันก็ป้องกันได้ดีเท่าที่เคยมีมาเลยครับ Doctor Strange ในจักรวาลคู่ขนานได้ร่ายคาถาป้องกันตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเตรียมต่อสู้กับตัวเองในอีกเวอร์ชั่นมันเป็นการป้องกันการโจมตีเวทมนต์ครับคาถานี้ใช้เพื่อปัดป้องการโจมตีทางด้านเวทมนต์และพลังงานอื่นๆได้ดีมากๆครับคือต้องบอกเลยว่าดีในแบบที่ผู้ครอบครองพลังที่สามารถระเบิดจักรวาลได้ยังโจมตีแทบจะไม่เข้าแต่ทว่าคาถานี้ก็ยังมีช่องโหว่ในการโจมตีทางกายภาพอยู่นะครับหากเจอกำปั้นเพียวๆซัดเข้าหน้าอักขระรูนที่กำกับคาถานี้เอาไว้อาจจะหลุดร่อนออกไปและถ้าหากหลุดร่อนออกไปจนหมดคาถานี้ก็จะเสื่อมสลายหายไปด้วยนั่นเองครับคาถาสุดท้ายคาถาที่17ครับ Rune of Corpse Call เป็นคาถาที่น่าจะเป็นคาถาล่าสุดจากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ครับคาถาเจ้าปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในหนังเรื่องนี้นั่นเองอักษราแห่งคอฟคอครับคือคาถาสั่งลืมตามใจนึกอยากจะให้ใครลืมอะไรก็ทำได้ด้วยกรรมวิธีปรุงคาถาขึ้นมาแบบนี้อย่างเช่นใน No Way Home ครับความตั้งใจของปีเตอร์คือทำให้ทุกคนลืมว่าตัวเขาเป็นสไปเดอร์แมนแต่ทว่าโดยความที่คาถานี้ทำงานอย่างตรงไปตรงมาก็ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับเอาจริงๆผมว่าคาถานี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับถ้าใช้ให้เข้ากับสถานการณ์อย่าง Full Moon Party ที่จอมเวทสำนักนี้เมาปิ้นกันในคืนนั้นเช้ามาก็จำอะไรไม่ได้ก็เพราะคาถานี้นี่เองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทั้ง 17 คาถาที่ Doctor Strange ของเราได้ร่ายออกมาต้องบอกเลยว่ามีแต่อันเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับแม้ว่าจะมีบางอันที่ทำให้เราได้เห็นน้อยไปบ้างก็ตามหวังว่าเร็วๆนี้หนังพ่อหมอภาค 2 ขอให้เราได้เห็นคาถาใหม่ๆเยอะๆออกมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองครับหากตกหล่นคาถาวิชาใดไปหรือเพื่อนๆชอบคาถาไหนของ Doctor Strange ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ